สวัสดีครับแฟนทุกคนนะครับพบกับเจ๊ดำคลำเป้า เช่นเคยนะคลำแบบเน้นๆหยิบมาเคราะห์แบบจัดเต็ม 1 คู่นะครับวันนี้มองไปที่ยูฟ่าเนชั่นส์ลีกของยุโรปนะครับคู่เวลา 1:45 นาทีครับสวิตเซอร์แลนด์ครับพบกับอินซิเล็กเยอรมันนะครับสวิตนี่เกมแรกแพ้ยูเครนมา1-2 ส่วนเยอรมันเนี่ยก็โดนสเปนตามตีเสมอในช่วงทดเวลาบาดเจ็บมา1-1นะครับเรียกว่าฟอร์มไม่ดีด้วยกันทั้ง2ฝ่ายนะวันนี้ต้องมาดวลกันนะครับ5เกมหลังสุดครับที่เจอกันเยอรมันชนะ3เสมอ1และเป็นสวิตเซอร์แลนด์ชนะไป1เกมนะครับตัวเล่นครับสวิตวันนี้ใช้มาเนลอาคันชีครับกริชชาก้าและฮาริสเซเฟโรวิชศูนย์หน้าตัวเก่งของพวกเขานะส่วนเยอรมันอินซิลิกครับวันนี้ใช้นิคลาสเชอร์เล่ครับตรงกลางเป็นโทนี่โครสครับและศูนย์หน้าจากเชลซีติโมแวร์เนอร์นะครับคู่ที่เยอรมันบุกไปบังคับชนะครับสกอร์อะไรก็ได้แฟนๆเฮลั่นๆเลยพร้อม3แต้มของพวกเขาแต่ถ้าเสมอแฟนๆร้องไห้น้ำตาเป็นสายเลือดเลยนะซึ่งดูแล้วเยอรมันดีกว่าสวิตเซอร์แลนด์นะจะได้มองโอกาสที่จะเฉือน1ประตูแบบนี้มีโอกาสเกิดขึ้นมากเลยนะครับเพราะนั้นวันนี้มองไปที่ทัพอินซีเล็กเยอรมันครับและนี่คือเจ๊ดำคลำเป้าแบบเน้นๆยูฟ่าเนชั่นส์ลีกเยอรมันฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้รวมไปถึงกลุ่มแลนหน้าจอแอดไปได้เลยนะวันนี้เจ๊ดำคลำเป้าลาแล้วสวัสดีครับ